สำหรับใครสนใจเติมเกม fc Mobile ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมได้ทุกแพ็คภายในเกม รับเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ติดต่อทางเพจจอห์นชาวไร่นะครับผม พร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ นี่เลย จัดไปเลยฮะทุกคน ใครสนใจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับแพ็ค Black Friday นะฮะ ก็อาจจะมาล่าช้านิดหนึ่งนะไอดีนี้นะนะ มาเดี๋ยวมาขออีกสักชุดหนึ่งแล้วกัน เหมือนเดิมเลยนะ ก็มี สองพัน เพชรนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ point พอดีนะไอดีนี้ แต่ว่าเราจะเปิดสลับนะ เราเอาอันนี้ก่อนเพราะว่าตอนคลิปล่าสุดเนี่ย เราเปิดอันนี้อันสุดท้ายนะ แล้วมันไม่ work อันที่ที่สุดละ ไปครับ เรากดเลย เดี๋ยวเราไปเปิดอัน เก้าสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยห้า เนี่ยสุดท้ายเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น สองพัน เพชรแดงนะ อ่ะ ประเดิมสองแสงไปก่อน ประเดิมไปก่อน ประเดิมไปก่อน จังหวะนี้ฮะ แสงมาดับปุ๊บกดเลยนะ จังหวะนี้ครับ เปิดเพื่อแปะ แปะเพื่อเปิด <laughs> ฮาโลวีนะ บาซิมนะ แอล เอ็ม นะ ฟอโต้อะ จังหวะนี้ฮะ เห็นไหมมันไม่ค่อย work นะอันนี้ อันนี้ไม่ work จริง มันได้เก้าสิบเจ็ดเลยอ่ะ มันล็อกอ่ะนะครับ แล้วก็ไปที่ สองพัน เพชรนะ ใครมี สามพัน ไปเปิด สามพัน ก็ได้นะ แต่ผมว่า สองพัน เพชรนี่ก็คุ้มอยู่นะ อ่ะ รอบนี้ขอแสงเดียวพอ รอบที่แล้ว สองแสงนะ แสงเดียวจะเป็นยังไงฮะ กดไปเลยฮะ แตะเพื่อเปิด เปิดเพื่อแปะ ยังไง ยังไง อเมริโก ซี เอ็ม เออ เฮ้ย เฮ้ย ยังไงวัยรุ่นนี่ เก้าสิบเก้า อย่างน้อยๆก็เข้ามา เก้าสิบเก้า อ่ะ เออ มันได้แลกแต้มได้อะไรนะ ก็ยังชั่วนะ แล้วก็มาที่อันนี้เลยฮะ highlight ของเรานะ highlight ของเรานะ ของชอบเลยอันนี้ คือมันเปิดมาด้วย เก้าสิบห้า ก็จริง แต่เราได้ถึง เก้าสิบเก้า แล้วก็ เก้าสิบแปด ด้วยนะ ถือว่าดีนะ จังหวะนี้ฮะ กดเลยฮะ กดเลยครับ อย่าไปรอเยอะ เอาละฮะ มาอีกแล้วครับ บราซิลนะ แอล เอ็ม ฮะ เฮ้ย คุณคนนะ เฮ้ย แมนซี่นะ รอบนี้แมนซี่นะ ธรรมดาไหม โอ้โห ร้อยหนึ่งฮะ ซาวินโยฮะ ทำเป็นได้ ทำไม่ได้นะ จังหวะนี้ โอ้โห หนึ่งร้อยหนึ่งฮะ ถือว่าเยี่ยมนะ แพ็คนี้บอกเลยของจริง ท่านผู้ชมเอ้ย นะครับ มา สุดท้ายแล้วฮะ หมดละ ไม่มีอีกแล้วนะครับ ไอดีผมเหลือน้อยแล้วนะ จัดมา จังหวะนี้ขอสองแสงแล้วกันปิดคลิปไป สวยๆไป ขอร้อยห้าโชว์ไปหน่อยไป ห้าสิบ point ก็มีหัวใจ กดไป จังหวะนี้ท่านผู้ชม เอาแล้วฮะบราซิลอีกแล้ว อาร์ เอ็ม ฮะรอบนี้โหมาซ้ายมาขวาเลยครับ พามเขาให้ครับเก้าสิบเก้าครับโอ้โหบอกได้เลยว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ point ทำทีมได้ห้าตัวเลยนะ นี่ได้มาเพิ่มอีกนะเอาจริงก็แบบเกือบ หกเจ็ด ตัวเลยนะก็ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมในวันนี้ด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าใครชอบคลิปแบบนี้สายฟรีอย่างเรากดไปเลยฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับบาย